สวัสดีครับ ผมกันณ์ เรสซิ่งนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านมาดูรายการศึกกระบะ สำหรับวันนี้จะเป็นการอัปเดตสถานการณ์ของรถกระบะในประเทศไทยนะครับ แล้วก็ประเด็นที่จะพูดคุยเป็นประเด็นหลักในวันนี้นะครับ ก็คือทางด้านของ Isuzu Dmax ซึ่งต้องบอกว่าอยู่ในสถานการณ์ที่ยอดขายลดลงอย่างมหาศาลเลยนะครับ แล้วในอนาคตอันใกล้นี้สำหรับแบรนด์คู่แข่งนะฮะที่จะมาต่อสู้กับเจ้า Dmax เนี่ย มีข่าวที่จะเปิดหน้าค่าตาหลักๆอย่างน้อยๆเลยนะฮะ3รุ่น ซึ่งต้องบอกว่าแต่ละรุ่นนะฮะ มีจุดเด่นที่ไม่ด้อยกว่า Dmax เลย เดี๋ยวเรามาดูนะครับสำหรับยอดขายณปัจจุบัน แล้วก็มาดูว่ารุ่นที่เขาจะปรับมาสู้มีรุ่นไหนมั่ง และทางเจ้า Dmax มีจุดเด่นอะไรที่เขายังไม่ได้ปล่อยออกมานะครับ ค่อยๆมาไล่เรียงทีละประเด็นก่อน สำหรับเบื้องต้นเดี๋ยวจะพามาดูยอดขายณปัจจุบันก่อนนะครับว่าสาหัสแค่ไหน เริ่มต้นจากทางด้านเดือนเมษายน 2563 นะครับ Isuzu Dmax มียอดขายที่ 5,945 คัน ส่วน REVO เนี่ยมียอดขายที่ 6,266 คัน นี่คือยอดขายของเดือนเมษายนนะครับ ต้องบอกว่าลดลงอย่างมหาศาลเลยเหลืออยู่ระดับ 5,000 กว่าคัน อันนี้คือยอดขายของ Dmax นะฮะ ทีนี้เรามาดูทางด้านยอดขายเปรียบเทียบอีกสักเดือนหนึ่งนะครับ จะได้มองเห็นภาพ Dmax ของเดือนมีนาคมนะฮะยอดขายอยู่ถึง 11,994 คัน ส่วน REVO นะครับอยู่ที่ 9,387 คัน อันนี้คือเดือนเปรียบเทียบให้ดูนะครับว่าเดือนมีนา ยอดขายของ Dmax เนี่ยยังอยู่ระดับหมื่นกว่าคันอยู่นะครับ พอมาถึงเมษาเนี่ยลดลงครึ่งหนึ่งเลยนะฮะหายไปครึ่งหนึ่งเลย ก็ต้องบอกว่าอยู่ในช่วงที่สาหัสจริงๆนะครับ เดี๋ยวกันณ์ เรสซิ่งจะพามาดูยอดขายสั้นๆนะครับของรุ่นที่อาจจะมาเป็นคู่แข่งของ Dmax เร็วๆนี้อาจจะปรับหน้านะครับ เริ่มต้นจาก Ranger ยอดขายที่ 6,895 คัน นี่คือยอดขาย 4 เดือนแรกของปี 63 นะครับ สำหรับ Ranger ตอนนี้ก็เผชิญกับภาวะเรียกว่ายอดขายก็ฝืดเคืองค่อนข้างมากนะครับ ต้องบอกว่าอย่างนั้น แต่แล้วเราก็จะมาไล่เรียงที่หลังเนาะว่าเจ้า Ranger เนี่ยมีทีเด็ดอะไรที่น่าจะปล่อยมานะครับ เดี๋ยวค่อยคุย ในท้ายๆคลิปนะครับ ทีนี้มาดูรุ่นต่อมาก็คือ Triton สำหรับ Triton มียอดขายอยู่ที่ 8,186 คัน สำหรับ Mitsubishi Triton นะครับ ตอนนี้ขึ้นมาเป็นอันดับ 3 นะครับของยอดขายสูงสุดกระบะ แต่ว่าก็ถ้าดูตามตัวเลขไม่ค่อยจะสวยสักเท่าไหร่นะครับ อันดับนะสวยอยู่แต่ตัวเลขอาจจะต้องเหนื่อยอีกสักหน่อยหนึ่ง ทีนี้มาดูรุ่นต่อมานะครับ ก็คือทางด้านของ Toyota Hilux Revo มียอดขายที่ 35,679 คัน นี่คือยอดขาย 4 เดือนแรกนะครับของ Revo ก็ถ้ามองว่าเยอะก็เยอะนะครับ แต่ถ้ามองว่ามันร่วงลงไปเยอะก็เยอะพอสมควรนะฮะคือตกลงไปเยอะพอสมควรเลยล่ะสำหรับเจ้า Revo แต่ว่ามีข่าวออกหน้าใหม่มานะครับเดี๋ยวเราค่อยๆมาไล่เรียง ทีนี้มาดูภาพรวมของ Dmax Dmax มียอดขาย 4 เดือนยังถือว่าโอเคนะครับ อยู่ที่ 43,800 กับอีก 2 คัน สำหรับ 4 เดือนแรกเนี่ยก็ถ้ามอง 4 เดือนแรกรวมๆถือว่ายังโอเคอยู่นะครับแต่ว่าเดือนล่าสุดไม่ค่อยจะดีเลย อาทิตย์นี้เรามาดูข่าวการปรับหน้าของคู่แข่ง Dmax นะครับ เริ่มต้นจาก REVO ก่อน Toyota Hilux REVO นะครับมีข่าว ภาพหลุดออกมาแบบเซตใหญ่ๆ มาจากทุกทิศทุกทางนะครับในช่วงนี้3-4 เดือนที่ผ่านมานะฮะ 2-3 เดือนนะฮะ 2-3 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยมีทั้งข่าวทดลองขับนะครับมีภาพ render ออกมาจากหลายๆที่ แล้วก็มีข่าวเกี่ยวกับการที่จะเปิดตัวจริงๆแหมข่าวออกมาระบุเป็นวันด้วยซ้ำนะครับว่าเขาจะเปิดประมาณช่วงเดือนนี้ช่วงเดือนนี้นะฮะ แต่ว่าทีนี้ด้วยสถานการณ์ปัจจุบันนะครับต้องบอกว่าทางด้านของการจัดอีเวนต์ใหญ่ๆมันจัดไม่ได้นะครับ แล้วด้วยศักดิ์ศรีนะครับของ Toyota Hilux REVO เนี่ย ถ้าจะให้เปิดเป็นงานเล็กๆนะผมว่าเขาไม่เปิดนะครับก็ควรจะเปิดแบบเป็นงานอีเวนต์ใหญ่ๆตอนนี้ก็เลยรอจับตาดูนะครับว่าทางด้านของสถานการณ์ต่างๆจะดีขึ้นตอนไหนนะครับแต่ถ้าอัปเดตในปัจจุบันนี้นะสถานการณ์ต่อเพิ่มไปอีก1เดือน คือน่าจะเริ่มนับตั้งแต่เดือนกรกฎาคมไปตอนนั้นก็ต้องมาลุ้นใหม่นะครับแต่สำหรับเดือนมิถุนายนน่าจะยังไม่มีการเปิดตัวช่วงนี้แน่เพราะว่าอีเวนต์จัดไม่ได้นอกจากนะครับทางด้าน Toyota Hilux REVO จะใช้แผนการเปิดตัวแบบออนไลน์ ซึ่งทางการเรซซิ่งมองว่าน่าจะเป็นไปไม่ได้นะครับรถระดับเนี้ย ต้องจัดอีเวนต์นะครับต้องจัดอีเวนต์ใหญ่ต้องเชิญสื่อมวลชนต้องเชิญ dealer มาเป็นพันๆคนนะครับมันถึงจะสมศักดิ์ศรีว่างั้นสำหรับช่วงนี้ก็ต้องรอต่อไปนะครับ ทีนี้มาดูทางด้านของรุ่นต่อมา Mazda BT50 Mazda BT50 เนี่ยคือตัวที่เขาร่วมกันผลิตกับ Dmax นะครับ Mazda กับ Dmax เนี่ยร่วมกันทำรถกระบะออกมานะครับและซึ่ง BT50 เอง ก็มีการ ยืนยันออกมานะครับว่าทำกับ Isuzu ก็คงจะมีหลายๆอย่างที่เหมือน Isuzu นะครับแต่ภาพที่ท่านเห็นนี้เป็นภาพ render เท่านั้นนะครับ ก็คือเป็นการคาดเดา ซึ่งทางการเรซซิ่งมองว่านะครับ BT50 อาจจะเป็นม้ามืดของกระบะ ปีนี้เลยนะฮะ แล้วสำหรับ ช่วงที่จะเปิดตัวนะครับ คาดการว่าปลายปีอาจจะเห็นนะฮะแต่นี้ไม่ยืนยันนะฮะปลายปีอาจจะเห็น ซึ่งเป็นไปได้ว่าอาจจะเลื่อนไปปีหน้าต้องรอดูต่อไปนะครับสำหรับกระบะของ BT50 แต่ตัวจริงคาดว่าน่าจะสวยมากๆแน่นอนนะครับเพราะดีไซน์ของ Mazda เนี่ยโอ้โหถือว่าแจ่มอยู่แล้วนะครับ น่าจะเป็นตัวที่น่าสนใจที่สุดในปีนี้อีกตัวหนึ่งสำหรับ BT50 ทีนี้มีตัวแถมอีกสักตัวหนึ่งนะครับ สำหรับ Ford Ranger สำหรับทางด้าน Ford Ranger เนี่ย ก็มีภาพ render ออกมาหลุดออกมาหลายมุมเหมือนกันนะครับว่าจะมีหน้าใหม่ปรับหน้าค่าตาเป็นประมาณทรงๆนี้นะอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่ง ไม่มีข่าวยืนยันอะไรออกมาทั้งสิ้นนะครับ จากแหล่งข่าวที่ใดนะครับ แต่ว่านี้แหมทางการเรซิ่งก็ยังคันๆปากอยู่นะ ทางผมได้ยิน Exclusive เกี่ยวกับเรื่องของ Ranger มานะฮะ แต่ว่า ผมเอาไว้เล่าให้เพื่อนๆสมาชิกฟังวันหลังดีกว่า แต่บอกได้เลยนะฮะว่าทางด้านของ Ford Ranger เนี่ย แหมถ้าออกมาบันเทิงแน่นอนนะครับ แต่บอกไม่ได้นะว่าออกมาช่วงไหนนะครับ แล้วเขาจะออกมายังไงนะฮะ รอติดตามกันต่อไป แต่ก็ด้วยสถานการณ์ของ Ford ตอนนี้นะฮะ ก็คาดว่าน่าจะต้องดูสถานการณ์หลายๆอย่างเปรียบเทียบนะครับ ทีนี้เรามาดูทางด้านของ Dmax เขามีอะไรที่ยังเก็บไว้อยู่ ที่คิดว่าน่าจะเปิดมาสู้นะครับ เริ่มต้นจากตัวแรก ๆ เลยนะฮะ ก็คือทางด้านของเจ้า X Series และก็ตัวกระบะเตี้ยที่เป็นออโต้นะครับ อันนี้คือกลุ่ม ที่ในปัจจุบันนี้นะฮะรถกระบะบ้านเรานิยมมากๆนะครับ ก็คือทางด้านของกระบะเตี้ยออโต้นี่แหละครับ และก็กระบะที่เป็นตกแต่งมาให้จากโรงงาน ซึ่งแน่นอนนะครับว่ากระบะเตี้ยตกแต่งมาจากโรงงานไม่มีรุ่นไหนสู้ X Series ได้เลยแน่นอนนะครับ รวมไปจนถึงตัวยกสูงเลยนะ ตัวยกสูงX Series ถ้าเป็นตัวใหม่ออกมา คาดว่าก็ยังได้รับความนิยม สูงที่สุดอยู่ อันนี้ ตามการคาดหวังของผมเองนะครับ <laughs> ยังไม่ได้เห็นตัวจริงอะไรทั้งสิ้นนะครับ อันนี้คือไม้เด็ดของเขาแน่นอน X Series ซึ่งไม่รู้ว่าจะออกปีนี้ไหมนะครับ ข่าวบอกว่าอาจจะมีตัวกระบะเตี้ยก่อนประมาณนั้นนะครับ ทีนี้ก็ยังมีอีกตัวหนึ่งถ้ายังมีนะฮะ Dmax ก็ยังมีรุ่น Stealth ซึ่งเป็นรุ่นพิเศษตัวสั่งลาสุดท้ายนะครับของ Dmax ตัวที่แล้วนะฮะ ก็ต้องรอดูต่อไปว่าถ้ามี Stealth ก็อาจจะได้เห็น Stealth ในหน้าปัจจุบันนะครับ สำหรับนี้ก็เป็นสถานการณ์ล่าสุดนะครับของ Isuzu D-Max การซิ่งขออนุญาตสรุปให้ฟังนะครับ ว่าสถานการณ์ของเดือนเมษานะฮะนับไปจนถึงเดือนเมษานะ คือตอนนี้ รุ่นที่ใหม่ที่สุดของตลาดกระบะประเทศไทยเรานะครับ ก็คือ Isuzu D-Max ซึ่งทำยอดขาย 3 เดือนแรกดีมากนะครับ เป็นเบอร์หนึ่งเลย แต่พอมาเดือนที่ 4 ตกระเนระนาดเลยนะครับ คือเขาไม่ได้ตกยี่ห้อเดียวหรอก ตกแทบทุกยี่ห้อนะครับ แต่ว่า คือมันตกเยอะนะฮะ ตกเยอะจนแบบเราคาดว่าในเดือนต่อๆไปก็อาจจะเห็นภาพนี้อีก ก็เลยทำให้นะครับ ตัวที่ควรจะ popular ที่สุดในตลาดนะฮะ อย่าง D-Max มียอดขายแบบเนี้ย นะเราก็เลยอนุมานได้ต่างๆ นานานะครับ ว่าอาจจะเหนื่อยกันไปอีกสักระยะหนึ่งแน่นอนนะครับ และส่วนสำหรับรุ่นใหม่ที่จะเปิดตัว สำหรับรุ่นทุกรุ่นที่ผมไล่มาทั้งหมดนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น REVO นะครับ ไม่ว่าจะเป็น BT50 หรือว่าจะเป็น Ford Ranger หรือจะรุ่นอื่นก็แล้วแต่นะครับ ไม่มีการยืนยันใด ๆ ทั้งสิ้น แต่ผมคิดว่ามีตัวหนึ่ง นะฮะที่ยังไงเขาก็ต้องเปิดให้เร็วที่สุดก็คือ REVO ซึ่งไม่แน่นะ เพื่อนๆสมาชิกฟังจากนี้ไปอีกสักเดือน 2 เดือนอาจจะได้เห็นก็ได้นะครับ เพราะว่าทางด้านของสถานการณ์โตโยต้าก็ถือว่าตกต่ำพอสมควรนะครับ ยอดขายถ้าไม่มีตัวใหม่มากระตุ้น ถ้าไม่มี product อะไรก็แล้วแต่มาฉุดตลาดขึ้นนะครับ โตโยต้าก็มีโอกาสที่ยอดจะดิ่งลงไปต่อเนื่องนะครับ ซึ่งตัวที่จะฉุดได้ผมยังมองว่าเป็น REVO นี่แหละ ไม่ได้ฉุดแค่เฉพาะประเทศไทยนะครับ REVO เนี้ยขายได้ทุกที่ในภูมิภาคหลายๆภูมิภาคเลย จะเป็นตัวช่วยให้ทางด้านโตโยต้ามียอดขายที่ดีได้ แต่นี่เราต้องดูภาพรวมนะครับ ว่าเขาจะปลดล็อกดาวน์ได้ไหม ในระดับโลกนะครับ ในหลายๆประเทศนะครับก็ต้องรอจับตาดูกันต่อไปส่วนเจ้า Dmax เหนื่อยแน่นอนนะครับ ไปอีกสักระยะ แต่เขาก็ยังมีไม้เด็ดเยอะนะฮะรอดูไม้เด็ดเขาตัว X Series ออกมาตัวออโต้เตี้ยอะไรพวกนี้นะครับ ยังไงขอบคุณเพื่อนๆสมาชิกอย่างสูงนะครับ สวัสดีครับ